เมื่อวันที่หุ่นยนต์พิฆาตบุกโลก ซึ่งโลกนี้อาศัยอยู่ด้วยเหล่าไมคราฟเหล่าไมคราฟจะทำอย่างไร จะสามารถต้านทานกับเหล่าหุ่นยนต์พิฆาตพวกนี้ได้หรือไม่ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้ไม่นะเหล่าหุ่นยนต์พิฆาตพวกนี้มันมาบุกพวกเราแล้วเนี่ย งั้นให้เราส่งเจ้าซอมบี้ยักษ์ไปจัดการกับมัน
ได้เลยครับหัวหน้า ซอมบี้ยักษ์จะออกมา ข้าคือซอมบี้ยักษ์ในเกม Minecraft ข้าจะออกมาปกป้องบ้านเมืองของข้า
และหุ่นยนต์พิฆาตก็ไม่ได้สนใจ จึงเลยทำการปะทะกัน ตอนนี้หุ่นยนต์พิฆาตยิงไปแล้ว
ข้าจะเสกลูกน้องของข้าออกมา
โอ้โหหุ่นยนต์พิฆาตก็ยิงจัดการไปอย่างง่ายดายแต่ตอนนี้ซอมบี้ยักษ์ก็ไป สิ้นซากไปแล้ว
บอกแล้วว่าไม่มีใครจัดการพวกเราได้ เพราะพวกเราคือหุ่นยนต์พิฆาต โอ้ยขนาดเจ้าซอมบี้ยักษ์ยังไม่สามารถจัดการมันได้ เราจะทำยังไงดีครับหัวหน้า
อ๋อเรื่องนี้เห็นทีว่าเราจะต้องขอความช่วยเหลือจากไซเรนเฮดเจ็ดสีแล้วล่ะ
แต่เจ้าไซเรนเฮดเจ็ดสีพวกนั้น มันเคยมาทำสงครามกับเรานะครับ
ให้พวกเราลืมสงครามไปก่อน ขอความช่วยเหลือไปยังพวกมันด่วน และทันใดนั่นเองไซเรนเฮดเจ็ดสีก็มาปรากฏกายณเมืองไมน์คราฟต์เพื่อช่วยเหลือพลเมืองนั่นเอง
ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูกันมาก่อน แต่การศึกครั้งนี้พวกหุ่นยนต์จากนอกโลก มันบุกมาเราก็ต้องการช่วยพวกเจ้าอย่างเต็มที่
ขอบใจมากนะไซเรนเฮดเพื่อนรัก จบศึกครั้งนี้เราจะได้เป็นมิตรกันสักที
คิดว่าจะจัดการพวกเราหุ่นยนต์จากต่างดาวได้ง่ายๆเหรอ <laughs> มาลองกันสักตั้งหนึ่งจะจัดการล้างโลกให้หมดเลย
ว่าแล้วหุ่นยนต์พิฆาตจากต่างดาวก็เริ่มเปิดฉากยิงเข้าใส่ไซเรนเฮดเจ็ดสีทันที
นี่แน่จ้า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 
ไซเรนเฮดเจ็ดสีก็รวมพลังกันมาทำลายล้างเจ้าหุ่นยนต์พิฆาตพวกนี้ ตอนนี้ดูสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และไมค์ครับก็ส่งเพื่อนมาช่วยด้วยเอ้ยนายออกไปอย่ามายุ่งในศึกครั้งนี้
โอเค ฉันจะทำลายพวกแกให้หมดเลย
ตอนนี้พวกเราจัดการหุ่นยนต์ไปได้แล้ว และเนี่ยแหละคือพลังของเราไซเรนเฮดเจ็ดสีเป็นผู้พิทักษ์โลกนี้การศึกครั้งเนี้ยมันไม่ยากนักหรอกโอ้พวกเราชาวไมครับขอขอบคุณไซเรนเฮดเจ็ดสีมากที่มาช่วยเราไว้ในครั้งนี้พระคุณครั้งนี้เราจะไม่ลืมเลยทีเดียวแต่เรื่องราวยังไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะตอนนี้กองทัพหุ่นยนต์พิฆาตได้กลับมาบนโลกอีก7ตัว คิดว่าเราจะปล่อยให้แผนยึดครองโลกของเราหายไปง่ายๆเหรอ ไม่มีทางหรอก เราจะมาจัดการยึดโลกนี้ พวกเราจัดการมัน และสงครามครั้งนี้ก็ดำเนินต่อไปกับไซเรนเฮดเจ็ดสีและหุ่นยนต์ผู้คิดจะครองโลก มาแล้วไซเรนเฮดเดินทางมาแล้ว หุ่นยนต์ก็ยิงไป โอ้โห ไซเรนเฮดมาแล้ว เอาแล้วครับ ตอนนี้ไซเรนเฮดกับหุ่นยนต์พิฆาตไซเรนเฮดก็ตีกันไป หุ่นยนต์ก็ยังไม่ ตายเลยสักตัวครับ ตอนนี้ไซเรนเฮดเจ็ดสีมาจัดการกับเจ้าหุ่นยนต์พิฆาตพวกนี้ นี่นะนี่นะนี่นะไอ้สองคนนั้นติดกำแพงอยู่ นี่นะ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 เจ้าหุ่นยนต์พิฆาตจัดการพวกข้าไม่ได้แล้ว โอ้โหไซเรนเฮดตอนนี้จัดการหุ่นยนต์พิฆาตไปแล้ว2ตัว ตอนนี้หุ่นยนต์พิฆาตดูเหมือนจะแย่แล้วไซเรนเฮดเจ็ดสีสมกับเป็นผู้พิทักษ์โลกนี้จริงๆ นี่แน่ หุ่นยนต์พิฆาตตายไปอีก2ลำแล้ว โอ้โหไซเรนเฮดเจ็ดสีพวกนี้ โอ้ตายไปอีก1ลำแล้ว ไอ้พวกเราสู้ไหวไหมเนี่ยลูกพี่ เราไปกันก่อน ที่ไม่ต้องถอย เราจัดการมันไปได้1ตัวแล้วฮ่าฮ่าเหลือ3ลำ โอ้โห ตอนนี้เหลือ2ลำก็จริงครับ แต่ไซเรนเฮดตอนนี้เหลืออยู่แค่3ตัวเท่านั้น กับพวกหุ่นยนต์พิฆาต โอ้โห หุ่นยนต์พิฆาตตอนนี้เหลือ1ลำแล้วไซเรนเฮดเหลือ3ตัว เหลือสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง นี่นะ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  นี่นะนี่นะนี่นะโอ้ การศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้โห ยนต์พิฆาตโดนโจมตีอย่างหนัก ยนต์พิฆาตโดนโจมตีอย่างหนักครับตอนนี้ ไซเรนเฮดเหลือ3ตัว หุ่นยนต์พิฆาต7ตัวไม่สามารถชนะได้ครับ ตอนนี้ไซเรนเฮดเหลือ4ตัว คือสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีชมพู ตอนนี้ไซเรนเฮดพิฆาตหายไปแล้ว3ตัวเฮ้ยพวกเราศึกครั้งเนี้ยเราเสียไซเรนเฮดผู้พิทักษ์ไปถึง3ตัวเลยทีเดียว แล้วนี่ถ้าพวกมันมาอีก เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย เราก็ต้องสู้ สู้เพื่อให้มีโอกาสชนะ ฉันคิดว่าพวกมันไม่หยุดไว้แค่นี้แน่ และก็เป็นอย่างที่ไซเรนเฮดคาดการไว้ หุ่นยนต์พิฆาตสีดำอีก5คัน ก็ได้มาบุกโลก คราวนี้โลกของเราจะเป็นอย่างไร ไปติดตามดูเลยครับ คิดว่าหุ่นยนต์พิฆาตอย่างพวกเราจะยอมแพ้พวกแกเหรอ เราจะยึดโลกนี้ให้ได้ และระหว่างนี้เองสงครามก็เริ่มขึ้น เอาละครับหุ่นยนต์พิฆาตยิงแล้วไซเรนเฮดโดนฆ่าตายไป1ตัวแล้ว หุ่นยนต์พิฆาตตอนนี้ยังเหลือครบ5ตัวครับไซเรนเฮดเหลือ3ตัวไซเรนเฮดสีแดงสีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูมาแล้วครับ เดินมาแล้วโอ้โห หุ่นยนต์พิฆาตทำยังไงครับหุ่นยนต์พิฆาตกำลังทุบอยู่แต่ไซเรนเฮดสีชมพูเหมือนจะเดินหนีออกไปเอาละครับตอนนี้หุ่นยนต์พิฆาตก็ยิงเข้าไปที่ไซเรนเฮดนี่แน่พวกเราไม่ยอม หุ่นยนต์พิฆาตตอนนี้ไซเรนเฮดสีชมพูเหลือตัวเดียวแล้วอ๋อนี่พวกแกทำเพื่อนพวกฉัน ฉันจะไม่ยอมแม้แต่ตัวตายก็ตามนี่แน่ นี่แน่ จ้า หุ่นยนต์พิฆาตเหลืออีก5ตัวคราวนี้ไซเรนเฮดสีชมพูก็ไม่อาจต้านได้ และจบกันไปด้วยการเสียชีวิตของไซเรนเฮดผู้พิทักษ์ทั้ง7ตัว ในที่สุดโลกนี้ก็เป็นของเราไซเรนเฮดผู้พิทักษ์ทั้ง7ตัวมันไม่สามารถต่อสู้กับพวกเราได้ <laughs> และเรื่องราวตอนนี้โลกของเราเหมือนจะสิ้นหวังแต่โลกไม่ได้มีผู้พิทักษ์แค่ไซเรนเฮดเท่านั้นยังมีเดอะฮัคฮีโร่จอมพลังจากอเวนเจอร์ พวกแกคิดจะมาครองโลกผ่านศพข้าไปก่อนข้าคือฮัคเพราะว่าไม่มีแบนเนอร์พวกแกเสร็จข้าแน่ จะเอาอะไรมาสู้กับพวกเราแค่มือเปล่าๆกับปืนแล้วก็เหล็กของพวกเราพวกเรามีตั้ง5ตัวจัดการแกได้สบายมากฮักงั้นมาลองกันสักตั้ง ว่าแล้วศึกสงครามครั้งนี้ก็เริ่มขึ้น นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหฮักโดนยิงอ๋อจะต้านทานไหวไหมเนี่ยตอนนี้ฮักทุบตีเข้าไปกระจกแตกหมดแล้วเจ้าพวกหุ่นยนต์พวกนี้ นี่แน่นี่แน่โอ้หานมาบุกบนโลกของข้านี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหตอนนี้ฮักโอ้โหฮักจับทุ่มนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วฮักจัดการพวกนี้ได้เหลือแค่ตัวเดียวนี่แน่ฉันโกรธแล้ว ย่านี่แน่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  นี่แน่นี่แน่โอ้โห ฮักจับทุ่มฮักชนะได้อย่างง่ายดายครับเอาล่ะคราวหน้าเราจะต้องมาช่วยพวกเขาให้ได้เร็วกว่านี้วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ในchannel นี้ให้กับช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายย่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่ไอรอนแมนซึ่งพากย์โดยพ่อกรและ
น้องดีเจนั่นเอง
ใช่ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องดีเจ
เราจะมาบลองฮักกับสัตว์ประหลาดพวก SCP หรือไม่ก็เทเวอร์นะครับ
ครับผมซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่าฮักอยู่ข้างหลังซึ่งเป็นเพื่อนของเรานะครับน้องดีเจครับรู้หรือเปล่าว่าฮักเกิดที่ไหนครับ
เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
ผิดครับฮักเกิดที่ประเทศไทยเพราะว่าคำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับใครก็บ่สำคัญแฮ่ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาประลองระหว่างฮักกับพวกไซเลนเฮดนะครับว่าใครจะชนะโอเคไหม
โอเค
เอาละงั้นเราก็ไปดูกันเลย
ไป ตอนนี้ฮักนี่จะมาประลองกับ Dark Siren Head ด
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ฮักและก็ Dark Siren Head เนี่ยสู้กันนะครับมาเรามาดูกันว่าเอาละครับ Dark Siren Head
โอ๊ยโอ๊ย ตายเลย
มันมาตีเราก่อนอะโอ้โหตอนนี้ฮักกับ Dark Siren Head นะครับโอ้โหตอนนี้เอาละครับใครจะชนะนะครับฮักกับ Dark Siren Head ตอนนี้ทุบกันแล้วฉันไม่ยอมแพ้กันหรอก Dark Siren Head อันนี้แน่อันนี้แน่ Dark Siren Head ตีมันอันนี้แน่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 โอ้ The Hulk ชนะฮะ
เฮ้ยฮักตัวใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่โอ้โห ยอดมากอ่ะต่อไปครับรู้สึกว่าตัวเดียวเนี่ยไม่น่าจะชนะฮักงั้นเราเอาพวก Siren Head ตัวต่างๆมารุมฮักเลยไหม
ได้
เอาละครับน้องดีเจเราจะมาดูว่า3ตัวนี้เนี่ยจะชนะฮักหรือเปล่า
ไป
ไปเลยจัดการโอ้มาแล้วเอาละครับฮักตีครับใส่ Siren Head Light Head นี่กำลังกระทืบอยู่นะฮะ Skeleton ตีลูกเดียวเลยแล้วก็ Siren Head อีกตัวกำลังกระทืบอยู่นะครับน้องดีเจเอาละครับ
ใช่
เอาฮักก็ตีลูกเดียวโอ้โหฮักระเบิดพลังตุบตับโอ้ยหายไปทีเดียว2ตัวครับกับ Light Head และก็ Siren Head นะครับแล้วตอนนี้เอาละครับฮักยังตีอยู่แต่ตอนนี้ Skeleton กำลังกวาดอยู่นะครับดูสิว่าใครจะชนะนะครับตอนนี้จุกจักจุกจักจุกจักเอาละฮักกับ Skeleton โอ้โห ฮักชนะฮะโอ้ ยอดครับ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยฮักเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้ฮักโกรธแล้วฮะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราให้พวก SCP เหล่านี้มาสู้กับ The Hulk แล้ว
ได้
แต่มันสู้ไม่ได้เลยอะเพราะฉะนั้นเราเอาแบบพวก Siren Head ทุกตัวมาสู้กับฮักดูไหม
ได้
ลองดูว่าจะสู้ฮักได้หรือเปล่านะครับเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราจะให้ The Hulk นะครับมาประจันบานกับใครบ้างครับน้องดีเจเราไปดูตัวแรกก่อนตอนนี้คือ
Siren Head ไอ
Siren Head Ice ใช่ไหมครับแสดงว่าเป็นน้ำแข็งแน่เลย
ใช่
ตัวนี้นะครับ Siren Head Ice นะฮะตัวนี้ครับ
Siren Head Wood
อ๋อเป็นไม้ใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวนี้แหละครับไอตัวเนี้ย
Siren Head Classic
อ๋อเป็นแบบในเกมใช่ไหม
ใช่
ตัวข้างหลังนี่นะครับ
Siren Head Shadow
หัว Siren Head เงานั่นเองนะครับไอตัวนี้
Siren Head Dark
Dark Siren Head นะครับแล้วตัวนี้ครับ
Siren Head Classic เหมือนกัน
เป็น Siren Head ธรรมดาแล้วก็ตัวนี้เลย
Siren Head Skeleton
ใช่ครับว่าโครงกระดูกนั่นเองนะครับเอาละเราจะมาดูว่าฮักตัวเดียวเนี่ยจะชนะพวก Siren Head เหล่านี้ที่เราเห็นกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราถอยไปก่อนนะฮะเดี๋ยวโดนลูกหลงให้ Siren Head ลุมฮักตัวเดียวนะฮะไปเลยโอ้โห Siren Head
โอ้โห Shadow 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 เนี่ยอันตรายสุด
โอ้โห Shadow หายตัวได้ด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ Siren Head ลุมตีฮักอยู่ตัวเดียวฮะฮักจะรอดหรือเปล่า Shadow โอ้หลบไปหลบมาด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
Shadow ออกไปข้างนอกตัวอื่นก็ทุบตีฮักอย่างเดียวแต่ฮักก็เหมือนกับว่าไม่ยีรานะครับโอ้ระเบิดพลังหายไป2ตัวเลยฮะวูดกับ Siren Head ธรรมดาโอ้โหฮักตัวใหญ่ขึ้นแล้วโอ้ รัวหมัดอย่างเดียวเลยฮะโอ้โหฮักกระทืบด้วยไปไหนแล้วฮักโอ้
เหลือแค่ชาโด
ฮักตามชาโด เอาละโอ้โห Shadow หายด้วยครับโอ้
โอ้
ตายไปแล้วฮะ
โอ้โห
สรุปก็คือไม่มีใครสามารถทำอะไรฮัคได้เลยฮัคนี่พลังโอเวอร์มากๆเลยนะฮะแสดงว่าฮัคนี่พลังเหลือร้ายเลยนะครับน้องดีเจเราเอาอย่างนี้ไหมเอาเป็นว่า
ฮัก ใช่
Siren Head สักประมาณ50ตัว
ได้50ตัว
มารุมฮัคตัวเดียว
ได้
โอเคได้
ฮัคน่าจะตัวใหญ่ขึ้นแน่เลย
กันเดี๋ยวเรามาทำอย่างนี้แล้วกันนะฮะเราจะสร้างกองทัพ Siren Head ขึ้นมาเอาละเราจะยิง ปูปู ปู
3 4
ปู ปู
5 6 7 8 9 10
ปู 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 ปูSiren Head ธรรมดาเนี่ยตอนนี้มีอยู่10ตัวนะฮะกับฮัคแต่ว่าแค่นี้ไม่พอครับเรามาสร้างตรงนี้ด้วย Dark Siren Head เอาละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ตอนนี้ Siren Head กี่ตัวแล้วฮะ
ตอนนี้ได้20ตัวแล้ว
เอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้เราได้30ตัวแล้ว
โอ้ ใช่มี Skeleton นะครับมีDark Siren Head มี Siren Head ธรรมดานะครับและเดี๋ยวเราไปข้างหลังด้วยครับข้างหลังของ The Hulk นะฮะ5หัวนะฮะมันตัวใหญ่ดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ ตอนนี้ Siren Head 40 ตัวนะฮะ
40ตัวเหลืออีก10ตัวก็จะได้ 50ตัว
โอ้ โหตอนนี้ Siren Head 40 ตัวฮะจะปะทะกับฮัคนะฮะเอาละเราจะสร้าง Shadow อีก10 ตัวนะฮะเอา1 2ไออีก10
ไม่อันนี้ไอ
ตัว
3 4 5 6
3 4 5 6 7
7 8
8 9โอ้โห
9 10 มี50ตัวแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นข้างหลังนะครับใช่ไหมครับ
ใช่มี Siren Head 50ตัวด้วยกันถือว่าเยอะพอสมควร
ใช่ครับซึ่งจะให้มาสู้กับ The Hulk ตัวเดียวนะฮะซึ่งจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ไอรอนแมนขอเอาใจช่วยฮัคก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห50
ได้
ตัวนี้ฮัคจะเอาอยู่หรือไม่เราไปติดตามดูกันเล
ไป
ย โอ้ สุดยอด Siren Head 50 ตัวกับ The Hulk เอาละเราจะเริ่มกันแล้วเนาะ
ได้
เอาไปโอ้โห
โอ้
ฮัคมาแล้วครับฮัคกับ Siren Head ครับโอ้โหตอนนี้ Siren Head ถูฮัคอย่างเดียวโอ้ ฮัคระเบิดพลังทีเดียวหายไปโอ้โห
โห ตายหมดเลย
ตายเกลี้ยงเลย
เอาล่ะตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ผลสรุปก็คือว่าไม่มี Siren Head ตัวไหนสามารถทำอะไรพี่ฮัคได้นะครับแม้ว่าจะมี
ใช่
Siren Head ถึง 50 ตัวแล้วก็ตามโอ้โหฮัคระเบิดพลังทีเดียวเนี่ยตายเกลี้ยงเลย
ใช่ เดี๋ยว EP หน้าเราเอามา100ตัวแล้วกัน
ใช่ครับและอยากให้พ่อกรน้องดีเจทำเกมอะไรให้ใครสู้กับใครคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ
ไป
และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพ่อกรและน้องดีเจด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายบินไป
ย
อ้าวแล้วฮักอะ
<laughs>